ผมรู้ว่าตอนนี้คุณอาจจะกำลังเจอปัญหาสิวที่ขึ้นมาบนใบหน้าของคุณ และก็กำลังอยากจะหาวิธีกำจัดสิวไปให้สิ้นซาก เพราะว่านอกจากจะทำให้ใบหน้าไม่สวยไม่หล่อแล้ว ยังสร้างรอยแผลเป็น หรือหลุมสิวทิ้งไว้บนใบหน้าของคุณได้อีกด้วย ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้ผมจึงนำวิธีแก้ปัญหาสิวนำมาฝาก เพื่อให้คุณสามารถนำไปทำตามได้ไม่ยาก โดยมีอยู่ด้วยกันหลายวิธี ซึ่งคุณสามารถเลือกวิธีที่สะดวกสำหรับคุณได้เลยนะครับสำหรับวิธีแรกเลยก็คือการใช้ครีมแต้มสิว ผมจะบอกให้คุณรู้ว่าส่วนผสมหลักของครีมสำหรับแต้มสิวนั้นมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุให้เกิดสิว และนอกจากนี้แล้วยังสามารถช่วยในการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วได้อีกด้วย แต่ยังไงก็ตาม การที่คุณจะใช้ครีมแต้มสิวนั้น คุณจะต้องอ่านคำแนะนำให้ดีๆสักก่อน และคุณต้องไม่ควรใช้ในปริมาณที่มากเกินไปนะครับ เพราะว่าครีมสำหรับแต้มสิวนั้นมีความเข้มข้นหลากหลายระดับ ซึ่งจะเหมาะกับลักษณะของผิวที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากคุณไม่อยากเสียเงินซื้อครีมแต้มสิวแล้วก็จะต้องทำยังไง คุณมาดูคำแนะนำต่อไปได้เลยนะครับ ง่ายๆเลย ถ้าคุณมีดินสอพองอยู่แล้ว ให้คุณลองเข้าไปในครัวแล้วก็หามะนาวมาสักลูก ผมอยากจะบอกว่าน้ำมะนาวนั้นมีวิตามินซีและสาร AHA ที่มีคุณสมบัติช่วยให้สิวหายเร็วขึ้น และสำหรับดินสอพองนั้นก็มีแคลเซียมคาร์บอเนตที่ช่วยทำให้สิวที่อยู่บนใบหน้าของคุณแห้งเร็วยิ่งขึ้นได้อีกด้วย และวิธีทำก็ไม่ยากเลย เพียงแค่ให้คุณนำทั้งสองอย่าง เอามาผสมกันให้พอข้นแล้วก็นำมาทาที่หัวสิวก่อนนอนนั่นเองนะครับ เมื่อคุณตื่นขึ้นมาก็ล้างออกให้สะอาดเพียงแค่นี้สิวก็จะยุบลงอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองนะครับ และถ้าบ้านคุณไม่มีมะนาวล่ะ ผมก็มีคำแนะนำต่อไปจะบอก คุณลองเดินไปที่หลังบ้านของคุณดู เผื่อว่าจะมีว่านหางจระเข้ผมจะบอกว่าว่านหางจระเข้นั้นมีคุณสมบัติที่ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียได้ และสาเหตุนี้เองที่ว่านหางจระเข้สามารถช่วยลดการอักเสบจากสิวได้ ซึ่งจะช่วยให้สิวยุบและก็เล็กลง และเท่านี้ยังไม่พอนะครับ ยังช่วยปรับสภาพผิวให้ดีขึ้นได้อีกด้วยนะครับ และวิธีทำก็ไม่ยากเพียงแค่ให้คุณนำว่านหางจระเข้นำมาทาบริเวณที่เป็นสิว ทาทิ้งไว้ข้ามคืน เพียงแค่นี้สิวก็จะยุบลงได้แล้ว ซึ่งถ้าหากคุณมีผิวหน้าที่บอบบางหรือแพ้ง่ายอยู่แล้ว วิธีนี้ยิ่งเหมาะกับคุณมาก เพราะว่าว่านหางจระเข้นั้นมีความอ่อนโยนและก็เหมาะกับผิวแพ้ง่ายด้วยนะครับ แต่ถ้าหากคุณไม่สะดวกที่จะทำตาม3วิธีข้างต้น คุณลองเดินไปเปิดตู้เย็น และดูว่ามีมะเขือเทศอยู่ในนั้นหรือเปล่า ถ้ามีแล้วก็ให้คุณนำมาใช้ได้เลยนะครับ เพราะวิธีที่ 4 นี้จะเป็นการใช้มะเขือเทศ เพราะคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมก็คือสามารถช่วยรักษาสิวได้เป็นอย่างดี และยังช่วยทำให้ผิวหน้าของคุณขาวใสมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้วยังสามารถช่วยกำจัดไขมันส่วนเกิน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และยังสามารถช่วยกระชับรูขุมขนได้อีกด้วยนะครับ และตอนนี้คุณก็คงอยากรู้แล้วว่าต้องทำยังไง วิธีง่าย ๆ ก็คือให้คุณคั้นเอาน้ำมะเขือเทศออกมา แล้วก็นำไปทาไว้ที่ใบหน้า ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที จากนั้นแล้วก็ล้างออกให้สะอาดเพียงแค่นี้ คุณก็จะหมดกังวลเรื่องสิวไปได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าที่บ้านคุณมีมะละกอสุกก็สามารถใช้วิธีที่จะกล่าวถึงต่อไปได้เช่นกัน เพราะว่าวิธีที่ 5 นี้จะเป็นการใช้มะละกอสุกนั่นเอง ซึ่งสรรพคุณของมะละกอสุกนี้จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายและยังช่วยบำรุงผิวพรรณได้ด้วย และที่สำคัญนะครับก็คือ สามารถช่วยในการรักษาสิวอักเสบและช่วยลดรอยดำที่เกิดจากสิวได้อีกด้วย พูดมาสักขนาดนี้แล้วคุณคงอยากรู้แล้วสินะครับ ว่าจะต้องทำยังไง อย่ามัวเสียเวลา ผมจะบอกคุณตอนนี้ทันที วิธีทำก็ไม่ยาก เพียงแค่ให้คุณนำมะละกอสุกมาปอกเปลือกแล้วก็ล้างให้สะอาด จากนั้นให้คุณนำมาบดให้ละเอียด และนำน้ำผึ้งมาผสมลงไปสักเล็กน้อย แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นคุณก็เพียงแค่นำมาพอกหน้าให้ทั่วทั้งใบหน้าเลยนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที แล้วก็ล้างออกให้สะอาดทำเป็นประจำประมาณสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง เป็นเวลาประมาณ 3-4 สัปดาห์ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าสิวบนใบหน้าของคุณจะลดลงได้อย่างแน่นอนครับ ตอนนี้คุณได้รู้แล้วว่า5เคล็ดลับในการรักษาสิวมีอะไรบ้าง โดยคุณสามารถเลือกใช้ได้ตามสะดวก และเพื่อไม่ให้คุณเป็นสิวอีกครั้ง ผมจึงนำเคล็ดลับดีๆในการป้องกันสิวมาฝากด้วย นั่นก็คือ 1. ให้คุณหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง ยิ่งถ้าคุณเป็นคนผิวมันด้วยแล้ว ยิ่งต้องหลีกเลี่ยงให้มากนะครับ 2 ก็คือคุณควรหากระดาษซับมันเตรียมพร้อมไว้สำหรับกรณีที่หน้าของคุณมันมากเกินไป ข้อ 3 ก็คือถ้าเป็นไปได้คุณควรระวังอย่าให้เส้นผมมาโดนใบหน้าของคุณ เพราะว่าบางครั้งสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ตามเส้นผมของคุณนั้น สามารถทำให้ใบหน้าของคุณเป็นสิวได้เช่นกัน และทางที่ดีคุณควรสระผมบ่อยๆด้วยนะครับ ข้อ 4 ก็คือไม่ควรนำมือสกปรกไปสัมผัสใบหน้าของคุณ และสำหรับข้อ 5 ก็คือคุณไม่ควรล้างหน้าบ่อยเกินไป คือเพียงวันละ 2-3 ครั้งก็พอแล้ว เพราะว่าการล้างหน้าบ่อยเกินไปนั้นจะทำให้ต่อมไขมันใต้ผิวนั้นทำงานมากยิ่งขึ้น และอาจจะทำให้ไขมันอุดตันตามรูขุมขนและทำให้เป็นสิวได้นั่นเองครับ และสำหรับข้อ 6 สุดท้ายนี้สำคัญมากก็คือ คุณจะต้องไม่บีบแกะแคะเกาสิวโดยเด็ดขาดนั่นเอง และที่กล่าวมาทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้คุณได้ทั้งวิธีป้องกันสิวและเคล็ดลับในการรักษาสิวได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับ และถ้าหากคุณได้เคล็ดลับดีๆไปแล้ว ผมขอให้คุณติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วย และขอให้คุณกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับแห่งความสวยในครั้งต่อไป และผมขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณมีแต่รอยยิ้มนะครับ สวัสดีครับ